สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่ผม Gapscan เช่นเคยนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้มีบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลมาฝากกันนะครับ แล้วก็มีข่าวซื้อขายเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากทุกๆคนกันนะครับ โทมัสทูเคิลนะครับผมยืนยันเชลซีจะขาดผู้เล่น 4 คนในเกมเปิดบ้านรับมือกับเบิร์นลี่ย์หลังจากที่มาร์กอส อลอนโซเป็นอีกรายที่ต้องเจ็บและต้องพักรักษาตัว โชคร้ายมากครับที่มาร์กอส อลอนโซได้รับบาดเจ็บด้วยตัวของเขาเอง ในเกมที่เจอกับมัลโม่ ตอนนี้เขาลองเข้ามาซ้อมได้แล้ว แต่ข้อเท้าของเขามันตึงเกินไป คือไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่หนัก แต่ตอนนี้เขาเจ็บเกินไปที่จะลงสนาม ดังนั้นก็จะไม่มีชื่อในขุมกำลังที่จะเตะในวันนี้ ส่วนทางด้านอีก 3 คนยังไม่มีข่าวเกมวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับโรเมลู ลูกากู ติโม แวร์เนอร์ แล้วก็อาการบาดเจ็บของมาเตโอ โควาซิชนะครับผมทั้ง 3 คนยังต้องพักและรอดูอาการต่อไปนะครับ สำหรับสถิติที่น่าสนใจนะครับผมที่เชลซีพบกับเบิร์นลี่ย์นะครับเชลซีมีโอกาสเก็บชัยชนะ 5 นัดติดต่อกันเหนือเบิร์นลี่ย์นะครับตั้งแต่แมตช์ที่เสมอกัน 2-2 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเมื่อเดือนเมษายนปี 2019 นะครับ เชลซีปาชัย 1 จาก 14 นัดในพรีเมียร์ลีกที่พบกับเบิร์นลี่ย์นะครับรวมเป็นชนะ 10 เสมอ 3 โดยเกมนั้นสกอร์จบลงที่ 2-3 นะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในนัดนั้นเปิดสนามเมื่อฤดูกาล 2017-18 นะครับ 5 จาก 6 คะแนนที่เบิร์นลี่ย์เก็บได้จากพวกเราในพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ข่าวการซื้อขายนะครับผมเชลซีเล็งคว้าโกมองนะครับผมเป็นรายงานจาก 90 มิลนะครับซึ่งอ้างแหล่งข่าวจากบิลนะครับเชลซีและบาร์เซโลนากำลังจับตาสถานการณ์ของนักเตะหลังจากการเจรจาสัญญาใหม่หยุดชะงักนะครับสัญญาปัจจุบันของโกมองนะครับกำลังจะหมดลงในปี 2023 ซึ่งการต่อรองดีลใหม่นั้นได้หยุดชะงักลงจากประเด็นข้อเรียกร้องในส่วนค่าเหนื่อยนะครับข่าวเผยว่าปีกทีมชาติฝรั่งเศสต้องการค่าเหนื่อยเพิ่ม 2 เท่าจาก 10 ล้านยูโรต่อปีเป็น 20 ล้านยูโรแต่ยักษ์ใหญ่เมืองเบียร์มอบข้อเสนอให้ที่ 10 ล้านยูโรเท่านั้นจากแหล่งข่าวของบิลนะครับสิ่งนี้ทำให้ตัวแทนของโกมองพิจารณาออปชั่นที่นักเตะอยู่จนครบสัญญาที่อาริอันอารีนาโดยหลังจากนั้นจะได้ย้ายแบบไร้ค่าตัวเพื่อไปรับเงินก้อนโตจากสโมสรอื่นในอีก 18 เดือนข้างหน้า เชลซีและบาร์เซโลนากำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยถือเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้ตัวผู้เล่นระดับโลกแบบฟรีๆในปี 2013 นะครับ ครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ